ผลลัพ์จากการประชุมเอเปกในส่วนของกระทรวงการคลังสอดรับกับภาพรวมของการประชุมเอเปกในปี2022โดยในส่วนของโอเพนหรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์นั้นการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการส่งผ่านมาตรการด้านการคลังและบริการด้านการเงินจะเป็นการเปิดกว้างให้ประชาชนทั่วไปและธุรกิจรายย่อยเข้าถึงโอกาสทางการเงินการลงทุนและบริการภาครัฐโดยตรงสำหรับคอนเน c t หรือเชื่อมโยงกันนั้น การพัฒนาแนวทางในการเชื่อมโยงการโอนและการชำระเงินในระหว่างเขตเศรษฐกิจจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการเชื่อมโยงด้านการค้าการท่องเที่ยวและการเคลื่อนย้ายแรงงานแต่สำหรับบาลานซ์หรือสู่สมดุลการพัฒนาการเงินสีเขียวเป็นการสนับสนุนการระดมทุนและการใช้จ่ายเพื่อโครงการที่ตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม